โตน่า โอ้โหส่งบอลใกล้ไป ชวัย ให้ใครเปิดมาให้ สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้เราก็มาสะสมถ้วยเหมือนเดิมนะครับ โอ้รอบนี้เจอกับหนึ่งล้านถ้วยเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่า จะสู้เขาได้หรือไม่นะครับเพราะผมก็เพิ่งตกลงมาเหมือนกันนะฮะ
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal.
โอ้เจอกับสี่สามสามนะครับ สายกองกลาง ซี เอ็ม สามตัว ของผมลองมาเล่นแผนนี้ดูนะครับ สี่สองหนึ่ง เอ้ย สี่สองสี่ แผนบุกที่ดีที่สุดนะครับ
They face Livingston.
โรนัลโด โรนัลดินโญ่อ่ะ ชัวเมนี่
Atmosphere has all the ingredients
แม่ตัวมีแต่ตัวดีจี๊ดฮะ
game.
วาเวเด้ด้วย เฮ้ย โอ้ย เปิดช่องมาอย่างสวย ไม่งั้นน่ะเรียบร้อยนะผม ดีนะอาซาเหนียว แม่
Desperately close to going in that time.
จะเอาให้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีนาซาเข้าโกนี่เรียบร้อย เอ็มบัปเป้ส่งมาให้ โมเรนเตส เฮนเตส โอ้โห ไม่ถึง วิ่งหนีบอลไปแล้ว เปเล่ โรนัลโญ่อีกแล้ว เปิดมาให้ อืม โอ้โห โดนดอกนี้ วาเวเด้มาซ้ำ อุตส่าห์ปัดได้แล้ว แต่ก็ปัดไปหาฝั่งตรงข้ามนะครับ
Normally I'm the
เสร็จเลยครับ
finger at a goalkeeper.
เข้าเต็มหน้าแข้งเลยครับผม
Save. I'm not sure he could have done
เอาใหม่เอาใหม่
just a bit unfortunate, really, that it dropped.
เบอร์ลอนส่งมาที่คาร์ลอส
The ball is moving once more.
โอ้โห
Will that opening goal prove to be?
โดนบล็อกไปได้ เบอร์ลอนส่งมาให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เปิด หลุดกรอบครับ
The byline, a goal kick as a result.
เฟร์นันเดส อุ้ยชวัยจะงึกชะงัก เปเล่ส่งมาให้วาเวเด้ อุ้ยหยอดมา เปเล่ไม่เอา เจอดักวันไดวักดักไปได้ฮะ ขายส่งมาที่คาโตน่า ไม่พ้นกองหลังเขาอะ ยูดิเกอร์ด้วย อืม คาร์ลอสแย่งบอลมาได้ครับ โอ้โห เปเล่ คาเซมิโร่ โอ้โห เป็นช่องเลยครับ ไหลมาให้โรนัลดินโญ่ โอ้โหคาเซมิโร่ดู
As you can see, but you'd expect him to score from that range.
โอ้ เอาเรื่องนะโดนนำสองศูนย์เลยครับ
Away with the lead standing
แต่แย่แล้วนะครับตานี้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ส่งมาให้โมเรนเตส โมเรนเตสโอ้โหมันไปไหนก็ติดอ่ะ
Credit is due for that good piece of defending.
เวอร์ลอน เอา โอ้โห เฟอร์ดินานด์ครับเก็บบอลมาได้ครับ สุดยอดกองหลังครับเฟอร์ดินานด์ ต่อออกไป
Lets the fans know. Three minutes of
เอ็มบัปเป้ ส่งมาที่โมเรนเตส
Fernando Morientes.
โตน่า โอ้โหส่งบอลใกล้ไป
Takes it away.
จะไว ให้ใครเปิดมาให้ โมเรนเตส
That's exactly what they needed.
แม่
Get them believing again.
ใคร ปีกขวาตัวนี้เป็นตัวที่เปิดดีมากนะครับผมใช้เปิดบ่อยมากเลยครับถ้าเล่น เปิดสวยครับ โอ้โมเรนเตสมง อย่างน้อยก็ตามหนึ่งแต้มนะครับ
A chance then for the respective
ยังมีหวังครับยังมีหวังครับหนึ่งแต้ม
It is half time here.
เรามาวัดกันที่ครึ่งหลังนะครับ
Well, they've got things going
ชวายส่งมาที่ซเนติ
Second half we have in store for us.
เอา ชวามินี่มัน กวาดบอลเลยอะ
It is to be a throw in.
โบลอนมันเหนื่อยแล้ว อ่าวันไดดักบอลมาได้ครับ
Lionel Messi.
ส่งไหลมาให้เปเล่เอ้ยเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ เปิดไกลไป ติด อ้าวชาวชวายฮะ ใคร
Now options are plenty.
ไม่ไป เฟอร์นันเดสมันวิ่งเร็วครับตามไม่ทัน
Well, it was a foul, but good use of advantage.
เออมันต้องอย่างนั้นดิครับจาน
Second foul after the first one, and so no advantage there.
ได้ได้เปิดครับ หน้าโกเลยพวก
Substitution.
เฮ้ย
Oh, he's given the ball away.
เฮ้ยกดหน้าโก
Dirk Kuyt.
โมเรนเตสอุ้ยชัวมินี่อ่ะ
Lionel Messi.
คิดมันเอ้าโมเรนเตสครับ
Giving the ball away there.
โอ้โหเล่นท่าเยอะไปหน่อย
Challenge.
ทำชงทำเชิง
Pele.
เอ็มบัปเป้ อืมไกล คันโตนาโอ้โห
Save was a good one.
โกฝั่งเขาใครวะเนี่ยได้เปิดมุมครับ เปิดมาให้ เปิดดีนานโอ้โห
There it is. Real resilience for you, having been two goals.
มันแข็งอยู่แล้วครับ ซี บี สองตัวหลังผมอะ
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be
อือหือดูดีนะ
area. And then what a Great finish as well.
ถึงก็ตกพื้นยอมแพ้ฮะ โดนลูกโหม่งของเฟอร์ดินานด์ไปครับ
It's a great goal.
เฟอร์นันเดส ชูมินี่ส่งมา อ้าว ให้โอเรนเตสด้วย ขอบใจ สานิติ ส่งมาที่ใคร คันโตนา คันโตนาเปิดมาให้เอ็มบัปเป้ครับ มง โอ้โห ไม่น่ารีบเลย อุ้ย ยังไงก็ไม่เข้าครับ มัน มันไม่เต็มหน้าแข้งอ่ะ พลิกบอลไม่ทันอ่ะ
They've decided that now is the time to go to the bench.
อืม เวลาจะหมดแล้ว
Five minutes left.
โอ้ยแล้วนันยินโย่ อุ้ย
And they continue to advance.
อุ้ย
And a lot of options here.
มันงึกงัก ชูมินี่ส่งมาที่โรนัลโญ่ เฮ้ย เปเล่ อุ้ยไหล อุ้ย เกือบแล้ว หือ ดีนะวันได้มา ช่วยไว้ได้เมื่อกี้เนี่ย ไม่งั้นเรียบร้อยครับ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม